มากเลยนะแต่ก็เพื่อทุกคนเพื่อ ความเป็นสิริมงคลมันสิเกิดนะครับทุกคนพวกเฮาบ่ต้องจกเงินกันเลย แค่เสียสละเวลาเสียสละแรงมาลงมือเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมจัดเตรียมเอียงซอยกันบุตรนี่จะจริงจังกับเรื่องพวกนี้มาก นะครับมันก็จะเฮ็ดให้เกิดความมั่นคงได้มาเท่าทุกมื้อนี้ทั้งด้านจิตใจความคิดจิตใจและก็ทุกอย่าง มันบ่ได้มั่นคงแค่ว่ามี วงที่เป็นที่ยอมรับเรามีการมีงานเนี่ยอันนี้คืออีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ถ้าเรามีความมั่นคงทางทรัพย์สินแต่ ความคิดและจิตใจเราบ่มีความมั่นคงเราก็จะรักษาอะไรไม่ได้เลย สิ่งที่ที่เฮ็ดอายเฮ็ดมากเนี่ย มันไม่ได้มั่นคงด้านเดียว นะครับมันบ่ได้มั่นคงแค่ด้านเดียว เนี่ยขยับขยายมาวงเรามีของตัวเองทุกอย่างนะครับ วิจ้างแค่คนงานเท่านั้นเวทีเครื่องเสียงไฟแสงสีรถยี่สิบกว่าคันเป็นของผมเองเป็นของพี่เอง เพราะพี่ จริงๆอ่ะ การมีเงิน ล้านสองล้านสิบล้านยี่สิบล้านขันบ่มีใจมันก็เห็นอันนี้บ่ได้ แล้วก็บ่ต้องมาจำเป็นต้องซื้ออะไรเพราะเดี๋ยวนี้มันมีเสาหนึ่งบ่ครับมันมีเช่าได้วงอื่นๆเขาก็เช่าเขาก็จัดการกันได้แต่ที่ที่มีเนี่ยที่อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าอ๋อเพิ่นน่ะบ่ได้เช่าง่ายๆเพิ่นสร้างความมั่นคงสร้างความแข็งแรงให้กับวงเพื่อให้วงมันมีมาตรฐานแล้วก็ อยู่ไปได้โดนบ่ได้คือแค่ว่าสิหากินปีสองปียังสิไม่ล่ะ นะครับเราก็มีทุกอย่างเห็นไหมที่ทั้งสองฝั่งที่เราดูเนี่ยรถเรือย่านพาหนะ มันไม่ได้มีแบบนี้ทุกวงนะ บ่แม่นว่าเขาเจ้าบ่มีเงินเด้บางวงเพิ่นมีแหละแต่ว่าเพิ่นบ่ซื้อ เออ แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยเขาเจ้ามาซื้อมาลงทุนมาเฮ็ดให้มันมีเพราะเราอยากให้มันมั่นคง นะครับแล้วก็ความมั่นคง ด้านเดียวมันก็ไม่ได้ถ้าเราไม่มีความคิดหรือจิตใจที่มั่นคงมันก็จะรักษา ทรัพย์สินไม่ได้เช่นเดียวกัน นะเป็นอย่างที่ต้องสวดมนต์เป็นอย่างที่ต้อง อันนี้ก็ไม่ถือว่าจริงจังนะสมัยก่อนนะเขามีความรู้นี่ไอ้เป็นแบบอย่างมันเจ้าบึ้งเนี่ย ไม่ต้องไปหาเบิ่งไกลหรอกถึง ทุกคนมันไม่มีไม่มีอะไรครอบจักรวาลหรือไอ้ก็เลยบอกว่าเจ้าของดีที่สุดเนี่ย พวกนี้อย่างใดมากง่ายๆเลยโดยเฉพาะอาชีพศิลปินอาชีพนักแสดง ดารา ถ้าเจ้า ภาพที่เราเห็นคือเขาเจ้าสวยหรูเป็นไฮโซแม่นบ่ มีของแบรนด์เนมมีของดีๆใช้มีก็หนาสิ โอ้ยมีเขาเจ้าไปนอนอยู่ศาลาพักศพคือกันละกับห้องหมู่บ้านเนี่ย เมื่อมือเราก็เลยถามเขาเจ้าว่าเอ๊ะแต่ละเรื่องมันก็คือกันเนาะแต่ว่าเรื่องเนี่ยได้ได้อยู่กับวัดใช้พื้นที่วัดเลยสมมุติว่าวัดเป็นบ้านเป็นอย่าง นะ ก็ได้นอนก็ต้องรอก็ต้องอดทนเนี่ย อดทนไม่ไม่ใช่ว่า ดารามือนี้ มีคิวแล้วจะสะดวกสบายทุกอย่างนะ เขาจัดสรรคิวมากเนี่ยคือคือจังบางคนไปหมู่บ้านเนี่ย บางคนไปหมู่บ้านเนี่ยไปตั้งแต่หกโมงเช้าเพื่อที่จะไปถ่าย สองช็อตหน่อยๆนึงแต่ว่าก็ต้องรอคือนอนเว้นฐานเงี้ยนอนปีปีนอนคือพวกเฮาเลยปีนอนคือปีหมอลำเนี่ยนอนเว้นฐานนะเขาเมื่ออื่นงานใดก็ต้องเลยลุกไปปฏิบัติงาน นะครับ บางคนเนี่ย มุมของอายอายว่าอาชีพที่หาเงินได้ง่าย ที่สุดในปัจจุบันเนี่ยและค่อนข้างที่จะเป็นอิสระก็คืออาชีพ หมอลำนี่แหละ นะฮะคือจังอยู่วงเฮาเนี่ยเอางานเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยเดือนละยี่สิบห้างานเนาะโดยเฉลี่ย สมมติว่าพวกเฮาค่าโต ห้าร้อยก็สิได้คนละหมื่นห้า ขันคนบ่ใส่เงินนี่มันกันจัดการเจ้าของได้มันก็ มันก็สิเหลือแต่บางคนว่า อย่างศิลปินยังมีเกียรติหูหัวกระว่างสายจากหัวหน้าระเบียบวาทศิลป์ว่ามีที่นั่งหนึ่งออกไป สองปีว่าจะกลับขึ้นหน้าว่าสั่น ในเหตุผลที่มันออกไปสองปีนั้นว่า นางบ่พอใจ ค่าใช้จ่ายหลายก็รายรับพนาวาก็เป็นนางเอกผู้หนึ่งนางเอกผู้เนี่ยได้ค่าตัวเจ็ดร้อยบาท ว่าเจ้าของรายจ่ายหลาย ระเบียบเนี่ยก็เป็นวงหนึ่งที่งานหลาย ก็หูอยู่แล้วว่าเดือนหนึ่งงานเต็มเดือนเจ้าของเจ็ดร้อยเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดก็มีรายได้โดยเฉลี่ยประมาณเดือนละ สองหมื่นบาทเนาะตัวเลขกลมๆ เจ้าก็ต้องจัดการเจ้าของที่ให้มันสามารถอยู่ได้ในสองหมื่นบาทเนี่ยแต่ว่าความคิดของคนที่ว่าเจ้าของคนสิได้หลายกว่านี้ มีหอดผู้จัดการส่วนตัว ห้าละหมื่นจ้างสร้างมาแต่งหน้าสร้างแต่งหน้าอย่างทำละขี่ขี่หนึ่งพันหนึ่งหรือสองพัน แต่ว่าค่าตัวเจ็ดร้อยนะแต่กูอย่างนี้คือเห็นในโซเชียลเห็นศิลปินอื่นๆเขามีผู้จัดการส่วนตัวเขามีรถส่วนตัวเขามีช่างมาแต่งหน้าแต่อยากเห็นคือเขาแต่กับบ่เบิ่งเจ้าของนะ คือที่แน่ๆวงมันเพดานมันจ่ายได้แค่นั้นอยู่แล้วแล้วก็มาล่าออกไปแล้ววันนี้บอกจะกลับเข้ามา อยากกลับเข้ามาระเบียบวาทศิลป์ เพิ่นโทรมาปรึกษาก็เลยว่าจะไปเอามัน <laughs> เหตุผลของมันเองคือมันจัดการเจ้าของบ่ได้ มันเราต้องจัดการตัวเองให้มันได้บางเทื่อ อันเจ้าของ ใส่ชีวิตแบบนั้นคือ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 อ่า โดย ท่งมันเห็นอยู่แล้วว่าวงมันจ่ายได้แค่เดือนละสองหมื่นเนาะ แต่ขันหนูบอกว่าหนูไล่จ่ายเดือนนึงในสามหมื่นสี่วงไปเออ สิมาขอต่อรองกับวงหนูขอสามหมื่นเลยวันนี้คือมันก็เป็นไปไม่ได้เราก็ต้องออกไปเพราะว่าด้วยเหตุผลว่า บ่พอใจ เพราะว่าเจ้าของการการเจ้าของอะไรคิดว่าสิไปเป็นศิลปินเนี่ย คิดว่าสิไปเป็นศิลปินแต่คนเรามันไม่ได้เป็นได้กันทุกคน มันต้องเบิ่งเจ้าของน้ำมันต้องเบิ่งเจ้าของน้ำคือทางเธออยากเป็นคือหมอลำอย่างเช่นเป็นหมอลำเหมือนเราเราแล้วอยู่มาวันนี้เป็นศิลปินอย่างเช่นแอนอรดีหรือใหม่พัชรีอย่างเงี้ยเออเขา เอ่อนี่ค่าโตเป็นหลายหมื่นหลายแสน เขามันบ่ได้เป็นเหมือนทุกเพศใดเหมือนทุกคนเนี่ยแหละมันแต่ละคน power มันก็บ่คือกัน อยู่ดีๆมาวันนี้ เจ้าของคิดว่ากูก็อยากใช้ชีวิตแบบเขาไงกูก็อยากเฮ็ดแบบเขาอยากมีผู้จัดการอยากมีนั่นมีนี่แบบเขาเราหาทุกอย่างมาเป็นภาระให้กับตัวเอง แล้วสุดท้ายก็มาบอกว่าตัวเองไม่พอไม่พอจ่ายอยู่ไม่ได้อยู่บ่ได้ก็ไปล่องไปหาเป็นศิลปินดูเอาไปเอามา มันก็ไปไม่ได้ทางไปเป็นอย่างสั่นยิ่งแบกความคาดหวังเราก็ต้องประเมินตัวเองด้วยว่าเฮาซ้ำใด เฮาซ้ำใดเฮาเฮาเฮา เฮาเนี่ยมันสิได้มันพร้อมแล้วที่สิได้ไปเป็นอยู่จุดนั้นหรือที่สิ่งที่รายได้หลายคนนี้ ทุกคนมันอยากได้หมดนะ ใช่ไหม ทุกคนอยากได้เยอะหมดแหละใช่ไหมครับเออแต่เราก็ต้องประเมินตามความเป็นจริงว่าเอ๊ะเฮาเนี่ยมันสมควร เป็นไปได้หรอที่จะไปเป็นแบบนั้นแบบหนึ่งแบบสองแบบสามที่เขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นอยากไปให้ถึง นะครับอันนี้พ่อไอ้เขาบอกให้ฟังเพื่อให้เขาได้ประเมินตนประเมินตัวแล้วก็จัดการตัวเอง อาชีพเนี่ยค่อนข้างที่จะอิสระ และเป็นอาชีพที่มีความสุขเพราะว่าเรารัก ลองไปเฮ็ดงานอื่นๆเมืองโหลดอ้ายคือกัน ถ้าย้อนเวลากลับไปได้เคยเนี่ย รับมาตั้งแต่อายุสิบสองปีรับมาหากินมาตลอดไปกินกับไปน้ำหมอลำถอดไปผู้ใดอื่นไปกับไปครับว่าหูสับว่าไผเป็นหัวหน้าวงหัวหน้าวงเฟซบุ๊กเฟซอย่างกับบ่มีเนี่ยแต่กี่มันบ่ละมีแต่เบอร์น้ำบัตรในการไว้ เขาเจ้าขาดตัวแสดงสิกับไปนั่งโดยสารไป เอาไปหากินไปอ่ะ บ่ได้เหลือกินเหลือใส่เหลือเก็บแต่ว่าถ้าหากินแบบหาเช้ากินค่ำไปอ่ะมันมีชีวิตใหม่อีหลีเนี่ยที่นี่เห็นเห็นเลยนี่คืออยู่ระเบียบวาทศิลป์
บูลลี่กว่าอีซี่
แต่ก็ยังใส่ชีวิตแบบเก่าอยู่เพราะว่าเฮาค่านิยมเฮาถูกปลูกปลูกฝังมาแบบแบบลำบากจริงๆไหม กับบ่ได้ตื่นเนี่ย บ่ได้ตื่นเงินมีเงินเป็นล้านแต่ว่าบ่เคยไปนอนโรงแรมบ่เคยไปกินข้าวร้านอาหารแต่กี้เซเว่นมันก็บ่ได้หลายปานนี้เนาะ รถเขาสิจอดเซเว่น บ่กล้าเข้าย่านมันแพง <laughs> คือทั้งทั้งที่เงินมีแล้วเนี่ย เงินมีแล้วไปอยู่ระเบียบเนี่ยได้เห็นเงินล้านแล้วแต่บ่รู้จักใส่เพราะว่าบ่เคยใส่มีรถส่วนตัวแล้วก็บ่เคยเอาไป แต่ขี่รถบัสไปน้ำวงกับเบียดไปน้ำมูล่ะแต่กี่หางเครื่องเพิ่น ละซ้ำประมาณเฮานี่ล่ะร้อยประมาณร้อยกว่า ร้อยสิบร้อยยี่สิบแต่ว่ารถมีสามคันไปอยู่น้ำเพิ่นที่แรก แง่กันไป ก็อยู่ได้ นะฮะทุกๆคนก็เป็นคือกันในในยุคนั้น แต่ว่านี่มันเป็นมันเป็นยุคใหม่มาแต่เข้าใจอยู่แต่ว่าขันเฮาจะแบบประเมินทุกอย่างให้มันไปในความเป็นจริงเฮาก็สิมีความสุขพร้อม แล้วอาชีพ เนี่ยมันจะมีช่องทางที่สิแบบเติบโตได้อยู่มั่นคงได้อยู่นะถ้าเรารู้จักเก็บรู้จักใช้ รู้จักที่สิมาเพื่อหาเงินดีๆมันก็เหลือ นะฮะ บางคนโบหูจักจัดสรร บางส่วน มันก็บ่เหลือมันก็เฮ็ดให้เขาอยู่บ่ได้อยู่ไม่ได้ก็ต้องไปเริ่มที่ทำงานใหม่ หรือหรืออาจสิบ่เป็นหมอลำอาจสิไปเป็นอย่างอื่นแต่ก็ต้องได้เฮ็ดงานคือเก่าแม่นบ่ล่ะแม่นบ่ คนที่รวยกว่าเราเขาก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ในจุดของแต่ละคนเขาก็ยังต้องทำงานคือมันเป็นการสร้างคุณค่า เอาคิดแค่ว่าเกิดมาแล้ว เขาเกิดมากันคันคิดว่าสิว่าเอาอย่างเลยล่ะ ไปบวชนี่ก็ได้อยู่หรอก <laughs> ไปบวชหรือคิดว่าสิว่าเอาอย่างเลยก็ได้อยู่ แต่ว่ามันคือเกิดมาเสียศาสตร์เกิดไหม เขาเกิดมาสร้างคุณค่าก็คือต้องสร้างงานต้องมีอาชีพต้องทำงานเอาไปบ่ได้มันแม่นอยู่แต่ว่ามันเขาบ่ได้ตายมื้อนี้มื้ออื่นแม่นล่ะแม่นบ่ล่ะใช่ไหม อะไรก็เอาไปไม่ได้หรอกแต่เราไม่ได้ตายวันนี้ เราต้องถามตัวเองว่าเกิดมากูสร้างประโยชน์อีหยังให้กับโลกมนุษย์ไปเนี่ย เราต้องถามเนี่ยเขาเราสร้างอะไรให้กับครอบครัวให้กับตัวเองบ้าง งานบอกอันนี้เขาจึงเรียกว่าคุณค่า เนี่ยถ้าทุกเฮาคนเฮาปล่อยว่างบ่เอาอย่างเลยแค่สิเกิดมาอย่างหลักพูดถึงทางเทียบอะไรแม่นบ่ นะครับอันนี้ก็เล็กๆน้อยๆพี่ก็เล่าให้ฟังว่าสรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นชนชั้นไหนระดับใด ทุกคนต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง สร้างความสำเร็จเราอยู่ในจุด เราก็ จงภูมิใจในความสำเร็จเล็กๆของเรา ในแต่ละปีเรามาเช็คดูตัวเองดูแค่ตัวเรานะไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นว่าเมื่อวานวันนี้ดีกว่าเมื่อวานไหมปีนี้ดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่าถ้ามันดีขึ้น ถือว่าโอเคประเมินจะของในทุกๆการว่าเนี่ย ปีปีปีกายกับปีก่อนเนี่ยชีวิตเขาดีขึ้นบ่ นะครับถ้าดีอยู่ก็ถือว่าโอเค อ่าอยู่ได้อยู่มาอยู่ใจเกินร้อย นะฮะเอาขันขันมันพ่ออยู่อยู่ขันนี้มันดีอยู่เสียมันก็อยู่มองมองไม่แม่ไป ทางเทียขันเขาทะเยอทะยานนะเขาคิดหลายบางครั้งคิดเกินตัวมันก็เหตุให้เขาดีบ่ดีอาจจมก็เก่าก็ได้อันนี้ก็บอกก็ถูกอันนี้พ่อมาแนะนำอยากให้ทุกคนประเมินตัวเองทุกอย่างตามความเป็นจริง เอาหมดพ่อให้เบาใส่ไหมเลยเนี่ยเอาเอาอย่าง นั่นเห็นบอเบาๆหรือเปล่าอุตส่าห์ยืนไม่ให้เบา